คุณหมายเลขสอง
นั่นแน่
คุณ คือนักขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง และคุณไม่กินผักเลย จริง หรือสับขาหลอก
สับขาหลอก
หลอกหลอกหลอกแน่นอนหลอกหลอกไม่ไม่หลอกหลอก
สับขาหลอกหลอก
ตอบ
หลอกครับ
เอาละ
ผมไปเลยเบอร์สามชื่ออะไรครับพี่
นิวัฒน์ขุนพรหมครับ
ชื่อเล่นไหม
เอี่ยวครับ
เดี๋ยวทำงานอะไรครับ
เป็นผู้ช่วยช่างภาพครับ
ตายแล้ว อย่างนี้เราสี่คนก็ไม่ได้กินเลยสิวะ
ยังไม่รู้ ใจเย็นๆใจเย็นๆมันจะมีการกินสี่คนหรือไม่ก็มีการกินหนึ่งคน
คุณดูครับ
อะไรครับ
เอ้ยเตรียมพัน WASABI สักสี่ห้าอันดิ
อะไรเราจะกินหมดแล้วหอย
ผมถามสี่คนเลย
เบอร์สาม
เอาเบอร์สามเลย คุณคือนักขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังและคุณไม่กินผักเลย จริงหรือสับขาหลอก
แว่นเนี่ยนะลักษณะเบอร์สามนี่ใส่แว่น
ใช่
อ่า
ผมมองไงครับเป็นเบอร์สามครับ ดูจากทรงแล้ว
เพราะอะไรครับ
คือสัดส่วนสัดส่วนในการขับรถไต่ถังเนี่ยมันต้องได้หมด อายุของเขาเนี่ยผมว่ากำลังพอดีพอดี
คือน้องเบอร์สามดูดูน่าจะเป็นคนที่แบบมีความใจกล้า บุคลิกคนที่แบบคลุกคลีกับมอเตอร์ไซค์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูมีความเชื่อในตัวพี่
เว้ย
เออก็กินก็กินด้วยกัน
เขามีความสามารถมาตั้งแต่ข้อ
มีความเชื่อมั่นในตัวแล้วลุงล่ะ
หนูหมดไปตั้งแต่ข้อแรก
เบอร์สามไม่มีทางครับพี่กิ๊กครับเด็กไปครับผมบอกเลยว่าคนไม่กินผัก สารในเลือดที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน มันจะน้อยและทำให้ตัวซีดน่าดูหน้าเขาดูปากเลย
ทำไม
เลือดไม่มีซีดแล้วก็เวลาขับมอเตอร์ไซค์ที่มีกิ๊บผมใช้กิ๊บติด
ตอบ
จริงครับ
ใจเย็น
ใช่อะมึงเป็นใครเนี่ย
เบอร์หนึ่ง
ชื่ออำนวยโชคดวงใจครับ
ทำงานอะไรครับ
ขายเซรามิกครับ
ขายเซรามิก
ขายแบบเนี้ยกระเบื้อง
ใช่
แก้วเงี้ยเหรอ
ของตู้ตู้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ชื่อชื่อเล่นมีไหมลูกชื่อเล่น
ชื่อจอร์จ
ทำเองเหรอทำ
มึงไม่ไม่บอกกู มึงไม่ไม่บอกกู
มึงตั้ง
ยักคิ้วอย่ายักคิ้ว
ตั้งกติกาเองนะ
ชื่ออะไรนะชื่อชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อจอร์จครับ
จอร์จ
ไอ้จอร์จ
จอร์จ
ยักคิ้ว
จอร์จอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบยี่สิบแปด
เด็กจัง
มึงแพ้ผ้าอ้อม
หน้ายี่สิบแปดเลยเหรอ
ใช่ครับ
แก่มากอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ ยี่สิบหกยี่สิบแปดอันนั้นสิบหกเห็นป่ะ
หน้าเด็กหน้าเด็ก
โอเควันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณจอร์จครับ
จอร์จนะครับ
เบอร์สามมาเลย ออกมาเลย เบอร์สามมา ขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังตั้งแต่สิบขวบ
ไอ้น้องพี่สงสัยชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเต้เต้ครับ
สวัสดีครับ เต้เต้ เต้เต้
ไม่
ถามจริงแว้นไหมแว้นไหมเรามีมอเตอร์ไซค์แต่งไหม
มีครับแต่ไม่
มีแต่งล้อแต่งอะไรอย่างงี้นะใส่ล้อเล็กๆไม่เล็กเออเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาว่างั้นเน่ะเป็นแบบเป็นแบบที่เขาไป
ไม่เล็ก ที่เขาขับกัน
ที่เขาขับกันแต่เราไม่ได้แบบเสียงดังๆเอ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเราอะดังกว่ามอไซค์
สิบขวบคุณโชว์แล้วเหรอไต่ถังขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
สิบขวบโอ้โห
เฮ้ยสิบขวบนี่เป็นเด็กน้อยนะสิบขวบนี่ป สี่นะประมาณป สี่เองนะอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุจากเนี่ยคือในถังแบบรถล้มหรือว่าไปชนเลยในถัง
มีไหม
มีไหม
ครับมี
แขนหักขาหักหรือหัวแตก
ถลอกเฉยๆครับ
ถลอก
มันตกจากอะไรอ่ะเวลาเราหมุนอยู่อย่างนี้แล้วแล้วมันจะตกเพราะอะไรได้บ้างอ่ะอะไรจะทำให้มันตก
ก็มีถ้าเราไม่ประมาทก็จะมีต้องดูแลรถให้ดีครับ
คือหนึ่ง
ดับ
คือหนึ่งประมาทคือหนึ่งประมาทสองเครื่องดับพี่
เออเหมือนเครื่องบินเลยนะพี่
ปิดปิดไปดับ แรงเหวี่ยงไม่ได้ ลงดังแป๊ะในทีมเรามีกี่คนเวลาไปมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
มีสามคนครับพ่อน้องแล้วก็
พ่อน้องเขา
เฮ้ยน้องเราสิบหกแล้วน้องกี่ขวบอ่ะ
สิบสามแล้วครับ
แล้วมันขี่พร้อมกันสามคนได้ไหม
ได้ครับ
สามคนวิ่งวิ่งไล่กันในถังอ่ะ
ที่พ่อเหรอ
สี่คันก็ได้ครับ
เป็นชั้นหรือว่าวิ่งไล่ คนละความสูง
ได้หมดเลยครับทั้งวิ่งไล่ทั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้ว
แปรขบวนได้
ไม่ชนกันเหรอคะไม่ชนกันเหรอ
เราต้องจับจังหวะต้องซ้อมก่อน
ตามน้องทำอะไรได้บ้างที่โชว์การโชว์ของเรา
ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ยืนข้างรถใส่เสื้อได้ถอดได้
ระหว่างวิ่งนะ
ระหว่างวิ่งระหว่างวิ่งไป
ขอบคุณน้องวุฒิพันธ์นะครับกัลยาณพันธ์น้องเต้เต้
เต้เต้
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ไปมานี่ไปมานั่งนี่ หอยจำได้ไหม ว่าถ้ามีอาการในทางในทางไม่มีความสุขแม้แต่นิดเดียว
ก็ต้องเบิ้ล
ผมทายว่าไม่ต่ำกว่าสี่อันที่คุณจะกิน
โดนแน่
บอกเลยว่าชีวิตของผมเจออะไรเลวร้ายมาก่อนหน้า
น้องให้น้องทำให้เลยน้อง
เออ
อะไรนะหิวหิวเหรอ หิวเหรอหอยหอยหิวฮะ
อุ้ยสังขยาเยอะจังเลย
WASABI ค่ะ
มันจะได้หวานค่ะ
ถ้าอันแรกหมดโดยไม่มีอาการไม่ดีจบเลยอันที่สองไม่ต้อง
หน้าผมต้องอยู่อย่างนี้
ครับ หน้ามีความสุขเท่านั้น ไม่งั้นอันสองจะตามมาพร้อมเริ่ม
โอ้ยเท่
เคี้ยวสิ
แมน
ห้ามกลืนนะเคี้ยวก่อนนะ
เคี้ยวสิเคี้ยวสิ
ครึ่งเดียวก่อน
เคี้ยวก่อนเดี๋ยวอ้วก
ครึ่งเดียวก่อนครึ่งเดียวก่อน
เดี๋ยวอ้วก
ครึ่งเดียวก่อนกัดเพิ่มแล้วเคี้ยว
เคี้ยวก่อนเดี๋ยวอ้วก
แล้วกิน
ยิ้มยิ้มไว้ยิ้มยิ้มไว้